ผางประทีป เป็นสัญลักษณ์ทางภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนภาคเหนือ โดยช่วงพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม จะเป็นช่วงของการทำตัวผางประทีป ผาง คือ ภาชนะดินเผาคล้ายถ้วยเล็กๆ เริ่มต้นจากการนำดินเหนียวที่หมักเรียบร้อยแล้ว มาปั้นขึ้นรูปเป็นตัวผางประทีป จากนั้นผึ่งลมทิ้งไว้ให้พอหมาด และนำไปเผาโดยใช้ฟางข้าวเป็นเชื้อเพลิง ตามวิถีของชาวบ้าน เมื่อถึงเทศกาลลอยกระทง ชาวบ้านก็จะนำมาใส่ไส้เทียน และหล่อขี้ผึ้งลงไป ส่วนคำว่า ประตีป คือแสงสว่าง
ชาวล้านนานิยมจุดผางประทีปเป็นพุทธบูชา สืบเนื่องมาจากตำนานพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ได้แก่ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ พระโคตมะ และพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ได้ถือกำเนิดมาจากแม่กาเผือก และวันหนึ่ง ขณะที่แม่กาออกไปหาอาหาร ได้เกิดพายุทำให้ไข่ทั้งห้าฟอง ถูกพัดตกออกจากรัง ไหลไปตามแม่น้ำ โดยไข่แต่ละใบถูกเก็บไปเลี้ยงโดย แม่ไก่ แม่นาก แม่เต่า แม่โค และแม่ราชสีห์ เมื่อแม่กาเผือกกลับรังมา กลับไม่พบไข่ จึงตรอมใจแล้วเกิดเป็นท้าวพกาพรหมบนสวรรค์
แต่เมื่อไข่ทั้งห้าฟักออก กลับกลายเป็นมนุษย์เพศชาย และได้บวชเป็นฤๅษี เมื่อฤๅษีทั้งห้าได้พบกัน จึงไต่ถามถึงมารดาของแต่ละองค์ ว่าแม่ที่แท้จริงของตนคือใคร จึงพากันอธิษฐานขอให้พบแม่ที่แท้จริง ด้วยคำอธิษฐานจึงทำให้พกาพรหมผู้เป็นแม่ได้แปลงร่างกายเป็นอีกาเผือก บินลงมาเล่าเรื่องในอดีตให้ฤๅษีทั้งห้าฟัง และได้บอกว่าถ้าหากคิดถึงแม่ ให้นำด้ายดิบมาพันกันเป็นตีนกา จุดเป็นประทีปบูชาวันยี่เป็ง ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายประทีปตีนกา จึงทำให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
นอกจากนี้ยังเป็นการบูชาแสงสว่าง เชื่อว่าจะทำให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีแสงสว่างนำทางในชีวิตให้โชติช่วงชัชวาล ดั่งแสงจากผางประทีป ด้วยเหตุนี้ช่วงประเพณียี่เป็งจึงสว่างไสวเต็มไปด้วยแสงจากผางประทีป
ทั้งนี้หากความนิยมเปลี่ยนไปตามกาลเวลา และคนรุ่นใหม่ไม่สืบทอดภูมิปัญญาแล้วนั้น ก็จะส่งผลให้วัฒนธรรมและภูมิปัญญาของคนภาคเหนือสูญหายไปในที่สุด
พวกเราเป็นตัวแทนของคณะวิทยาการจัดการ ขอเป็นส่วนหนึ่งในการจุดผางประทีปเพื่อสืบสานและสืบทอดให้เยาวชนรุ่นใหม่ ได้เห็นถึงความสำคัญ และไม่ลืมภูมิปัญญาอันทรงคุณค่าของภาคเหนือของเราค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ